ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่16มกราคม2565ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีให้กันอีก4คู่นะครับเช่นเดิมนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับลิเวอร์พูลขวัญใจมหาชนชาวไทยก็มาในราคาที่ ลูกครึ่งควบ2ลูกเลยนะครับ อีกคู่หนึ่งครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเตะเวลาเดียวกันนะครับ3ทุ่มตรง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เป็นทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับผม ไปต่อกันที่กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีอีก2คู่นะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของหมาป่าแห่งกรุงโรมครับเปิดบ้านรับการเยือนของกายารี กายารีก็ยังอยู่จมท้ายตารางนะครับโรม่าก็เลยมาต่อที่ลูกครึ่งเลยนะครับผมในบ้านของโรม่าอีกคู่หนึ่งครับปิดท้ายรายการของเรานะครับอาตาลันตาครับเปิดบ้านรับการเยือนจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้อินเตอร์มิลานมาต่อที่ปอปอนะครับผม ทั้งหมด4คู่วันนี้จะวิเคราะห์ให้ท่านได้รับชมรับฟังกันแบบอัดแน่นอัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับกับเหล่าร้อยหลานะครับ คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เตะกัน3ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยที่แอนฟิลด์อุณหภูมิ7องศานะครับมีพยากรณ์อากาศว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศดีนะครับวันนี้เตะกันสบายๆนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับกับลิเวอร์พูลเจอกันมา1ครั้งนะครับในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เสมอกันไปนะครับ3-3นะครับ แล้วก็ทางด้านของการเดินทางนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดก็เดินทางมายังเมอร์ซี่ไซด์เนี่ย282 กิโลเมตรนะครับผมตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับ3นะครับ แข่งไป20นัดมี42คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่34ลูกนะครับ ที่2อย่างเชลซีเนี่ยห่างกันแค่1แต้มนะครับเชลซีก็เพิ่งแพ้มาด้วยนะครับแพ้จ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับอีกทีมนึงก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับลุ้นพื้นที่ยุโรปกันอยู่นะครับ ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับที่14นะครับ แข่งไป20นัดครับมี23คะแนนประตูได้เสียลบอยู่6ลูกนะครับผม ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านก่อนนะครับลิเวอร์พูลนะครับ6นัดหลังเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับแต่ก็เป็นชัยชนะทางด้านของชอเบอรี่นะครับใน FA คัพด้วยนะครับล่าสุดก็เสมอกับอาร์เซนอลแบบไร้สกอร์ครับ0-0นะครับในบอลถ้วยเช่นกันนะครับ ชนะชอเบอรี่ 4-1 ใน FA คัพนะครับผลงานของลิเวอร์พูลก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเชลซีนะครับ2-2 แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในการไปเยือนนะครับ 1-0 เสมอเลสเตอร์ 3-3 นะครับแล้วก็เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป2-2ครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์มเพิ่งแย่มานะครับแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันในการไปเยือนนะครับ4-1 ใน FA ครับไปเยือนพอร์ตเวลนะครับก็ชนะมาได้ครับ4-1 ชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกนะครับ2-1 ในบ้านของตัวเองนะครับแพ้ให้กับแมนซิตี้ 1-0 แพ้ให้กับไบรตัน 2-0 แล้วก็แพ้ให้กับเชลซีนะครับ2-0นะครับผลงานของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผลงานนะครับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับ เพิ่งเสมอกับอาร์เซนอลมา 0-0 นะครับชนะชอบิลี่ไป 4-1 เสมอเลสเตอร์ 3-3 ชนะนิวคาสเซิล 3-1 ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ4-0 ยังไม่แพ้ใครใน 6 นัดหลังนะครับชนะไปถึง 4 นัดนะครับเสมอไป 2 นัดนะครับผมทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับ เพิ่งแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ย 4-1 นะครับชนะพอร์ตเวล 4-1 ในเกมเยือน FA ครับนะครับแพ้ไบรตัน 2-0 เสมอกับลีดยูไนเต็ด 2-2 นะครับแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-0 แล้วก็เสมอกับนิวคาสเซิลนะครับ3-3 ครับก็ผลงานเกมเยือนก็ ยังไม่ค่อยดีครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีม ค่อนๆไปทางท้ายตารางก็อยู่ที่ความยากแค่ 2 คะแนนครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดวันนี้เจองานหนักเลยนะครับเจอลิเวอร์พูลเนี่ยความยากถึง 5 คะแนนนะครับนัดหน้าลิเวอร์พูลต้องไปเยือนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับในคาราบาวคัพนะครับแล้วก็ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับต้องเปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลนัดหน้าเจองานยากนะครับ4 คะแนนนะครับ เบรนท์ฟอร์ดก็ 4 คะแนนนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับขาดตัวรุกหลักอย่างซาร่าแล้วก็มาเน่นะครับอีกตัวหนึ่งก็สำคัญก็เป็นทางด้านของนาบีเกอิต้านะครับ ติโก้คันตาร่าเจ็บอยู่แล้วนะครับก็ที่ เพิ่มก็2คนนี่แหละครับทางด้านของซาดิโอมาเน่แล้วก็โมฮัมหมัดซาร่านะครับ ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนนะครับขาดทางด้านของ โอยิก้านะครับแล้วก็ทางด้านของลิโก้เฮนรี่นะครับกองกลางมิดฟิลด์ตัวหลักในลงสนามไม่ได้นะครับรอเช็คความฟิตกองหลังอย่างซานก้านะครับ ที่เหลือลงพร้อมครบจบแน่นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ลูกครึ่งควบ2ลูกด้วยซ้ำนะครับเบรนท์ฟอร์ดมาเยือนนัดนี้ก็ยังมีหวังอยู่นะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลฟอร์มหล่นไปหลายนัดนะครับแล้วก็นัดนี้กลับมาเนี่ยขาด2ตัวรุกอย่างมาเน่แล้วก็ซาร่าด้วยนะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมาเซอร์ไพรส์ได้นะครับอาจจะเก็บแต้มไปได้หรือไม่งั้นอาจจะแพ้แค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรองที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับลูกครึ่งควบ2ลูกนะครับ อาจจะลุ้นที่แพ้แค่1ลูกนะครับผมทางด้านของผึ้งน้อยอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกนะครับเตะกัน3ทุ่มตรงเช่นกันนะครับที่ลอนดอนสเตเดียมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของลีดยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมครับอุณหภูมิ 9 องศาท้องฟ้าปลอดโปร่งเช่นกันนะครับอากาศดีๆแบบนี้นะครับ คู่นี้ครับเจอกันมาครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านของ FA คัพนะครับ เวสต์แฮมครับชนะของลีดยูไนเต็ดไปได้2-0นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นทางด้านของเวสต์แฮมไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้เช่นกันนะครับ2-1 ปี 2021 ต้นปีนะครับก็ชนะได้ในบ้านของเวสต์แฮมนะครับ2-0 ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ปี 2020 นะครับปลายปีนะครับเวสต์แฮมไปเยือนก็ยังชนะได้นะครับ 2-1 เสมอกันในปี 2012 แล้วก็ปี 2011 นะครับ1-1 แล้วก็2-2 นะครับวันนี้การเดินทางนะครับลีด มายังลอนดอนนะครับ271 กิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เวสต์แฮมครับเจ้าบ้านนะครับมีลุ้นที่ไปยุโรปในปีหน้านะครับอยู่อันดับ 4 นะครับ21 นัด37 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 12 ลูกนะครับเหนือทีมอย่างอาร์เซนอลอยู่ 2 คะแนนนะครับแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับผม อาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้ก็ยกเลิกไปนะครับไม่สามารถลงเตะได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผู้เล่นบางคนในทีมติดโควิดแล้วก็ไปเล่นทางด้านของในแอฟริกันเนชั่นคัพด้วยนะครับ ทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ 16 นะครับ19 นัด 19 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 16 ลูกก็ยังไม่ไว้วางใจในการ ตกชั้นนะครับก็เลยต้องทำคะแนนให้ได้นะครับในนัดนี้แล้วก็นัดต่อๆไปนะครับ ผลงานล่าสุดของเวสต์แฮมก่อนครับเจ้าบ้านนะครับ4นัดหลังชนะรวดนะครับล่าสุดนี่เพิ่งชนะทางด้านของนอริชไปได้ 2-0 ชนะลีดยูไนเต็ดได้ใน FA คัพนะครับ 2-0 นะครับแล้วก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซชนะได้ 3-2 ชนะวัตฟอร์ด 4-1 นะครับแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 3-2 แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ในการไปเยือน2-1 นะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับ6 นัดหลังเนี่ยชนะแค่นัดเดียวนะครับแพ้ถึง 4 นัดนะครับเสมอ 1 นัดนะครับล่าสุดก็ไปเยือนทางด้านของเวสต์แฮมนี่แหละครับแพ้มา 2-0 ชนะทางด้านของเบอร์ลี่นะครับ ในพรีเมียร์ลีก 3-1 นะครับ แพ้อาร์เซนอล 4-1 แพ้แมนซิตี้ถึง 7-0 นะครับแล้วก็ไปเยือนทางด้านของเชลซีแพ้มา 3-2 เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดครับ2-2 นะครับผม ผลงานล่าสุดในบ้านของเวสต์แฮมนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งชนะนอริชมาได้ 2-0 ชนะลีด 2-0 ใน FA คัพนะครับ แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 3-2 แพ้ดินโมซาเกร็บในบอลยุโรปนะครับ 1-0 ชนะเชลซี 3-2 นะครับแล้วก็เสมอกับไบรตัน 1-1 ทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ย6นัดหลังชนะแค่นัดเดียวนะครับ แพ้ถึง 4 นัดนะครับ ล่าสุดก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมนี่แหละครับ2-0 แพ้ซิตี้ถึง 7-0 นะครับ แพ้เชลซี 3-2 เสมอไบรตัน 0-0 นะครับ แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป2-1 แล้วก็ที่ชนะได้ก็ชนะทางด้านของนอริชซิตี้ไป2-1 นะครับผม คะแนนความยากวันนี้เรตติ้งอยู่ที่ความยากอยู่ที่ลีดนะครับ 4 คะแนน เวสต์แฮมเจ้าบ้านนะครับ เจอกับลีดท้ายตารางแบบนี้ก็ 2 คะแนนนัดหน้านะครับ เวสต์แฮมต้องไปเยือนแมนยูนะครับ ลีดต้องเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ ผู้เล่นไม่ลงสนามครับ ตัวเจ็บเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ย ขาดอย่างเบนราม่านะครับ แล้วก็ซูเชกนะครับ ที่ลงสนามไม่ได้ รอเช็คความฟิตของซูม่านะครับ กองหลังตัวหลักรวมไปถึงออกบาน่าด้วยนะครับ คู่หลังเลยนะครับ ทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับ โดนแบนอย่าง ยอเรนเต้นะครับ แช็คเคลตันรอเช็คความฟิตนะครับเฟอร์โปลงสนามไม่ได้ เควินฟิลิปรอเช็คความฟิต เลียมคูเปอร์ก็ยังรอเช็คความฟิตนะครับ อีกคนนึงก็เป็นทางด้านของเทเลอร์โรเบิร์ตนะครับ แล้วก็โรดิโก้นะครับที่ลงสนามไม่ได้ ที่เหลือก็ยังลงได้ครบนะครับ ทางด้านของราฟินญาตัวหลักก็ยังลงได้นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับได้ต่อทุกประตูเลยนะครับ วันนี้มาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ ราคาน่ารักน่าลุ้นมากนะครับ ในทางด้านของเวสต์แฮมขุนค้อน ฟอร์มกำลังดุแบบนี้ แต่ต่อแค่ครึ่งควบลูกก็ยังต้องไว้วางใจทางด้านของลีดยูไนเต็ดอยู่นะครับ ที่จะมีการต่อกรอนกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นครับเราร้อยหลามองว่านะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้ต้องทำ3แต้มได้ในบ้านไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกมบุกเกมรุกของเวสต์แฮมน่าจะ ทุบลีดยูไนเต็ดกลับบ้านไปได้นะครับลุ้นกันที่เม็ดที่2ดีกว่านะครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับครึ่งควบลูกครับผม คู่นี้นะครับ ไปต่อกันที่กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับมีให้กัน2คู่เช่นเคยนะครับทางด้านของหมาป่าแห่งกรุงโรมนะครับโรม่าครับเตะกันเที่ยงคืนตรงที่สตาดิโอโอลิมปิโก บ้านของโรม่านะครับอุณหภูมิ8องศาครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับวันนี้ โรม่าครับ กับกายารี่6นัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของโรม่าแน่นอนครับชนะได้ถึง4นัดนะครับเสมอกัน1นัดกายารี่ชนะได้1นัดนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของโรม่าบุกไปเยือนกายารี่แล้วก็ชนะมาได้2-1ก่อนหน้านั้นนะครับเป็นกายารี่นะครับชนะได้ในบ้านนะครับ3-2โรม่าในปี 2020 ปลายปีนะครับชนะ 3-2 นะครับ ปี 2020 เช่นกันนะครับต้นปีโรม่าไปเยือนก็ชนะมาได้4-3นะครับช่วงหลังเนี่ยสกอร์สูงเลยนะครับเสมอกันในปี 2019 นะครับปลายปี 1-1 แล้วก็โรม่าชนะได้ 3-0 ในปี 2019 ครับการเดินทางครับจากกายารีวันนี้มาที่โรม 414 กิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนของกันโชซีอานะครับโรม่าอยู่อันดับ7นะครับ21นัด32คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่7ลูกตามหลังลาซิโออยู่3คะแนนนะครับแล้วก็เสมอกับฟิออเรนติน่าอยู่เท่ากันนะครับ ฟิออเรนติน่าอยู่อันดับ8โรม่าอยู่อันดับ7นะครับแต่แข่งมากกว่า1นัดนะครับฟิออแข่งน้อยกว่านะครับ ทางด้านของกายารี่ครับยังจมอยู่ในโซนตกชั้นนะครับ21นัดครับ16คะแนนประตูได้เสียลบ21ลูกนะครับตามหลังเวเนเซียอยู่แค่1คะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่า1นัดนะครับผม ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งแพ้กับยูเว่มา3-4นะครับอุตส่าห์ขึ้นนำไปก่อนนะครับทั้งตั้ง2ครั้งนะครับก็ยังโดนตีเสมอแล้วก็โดน ยิงแซงไปนะครับทางด้านของโรม่าลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับ ก่อนหน้านั้นก็บุกไปเยือนเอซีมิลานแล้วก็แพ้มา 3-1 นะครับเสมอกับซามโดเรีย 1-1 ชนะอาตาลันตาได้ 4-1 นะครับชนะสเปเซียไป 2-0 ชนะ CSKA โซเฟียในบอลยุโรปไป3-2นะครับทางด้านของกายารี่ครับ2นัดหลังพลิกฟื้นขึ้นมานะครับชนะทางด้านของโบโลญญาไป 2-1 ชนะซามโดเรีย 2-1 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับยูเว่ 2-0 แพ้อูดิเนเซ่ 4-0 นะครับชนะทางด้านของซิตาเดล่านะครับไปทางด้านในบอลถ้วยนะครับ3-1 ไปเยือนอินเตอร์โดนมา 4-0 นะครับแพ้ไปนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของโรม่าก่อนนะครับเพิ่งแพ้ให้กับยูเว่ไป 3-4 นะครับเสมอซามโดเรีย 1-1 ชนะสเปเซียไป 2-0 นะครับแพ้อินเตอร์ 3-0 นะครับชนะโตริโน่ 1-0 ชนะซอยาลูแห่งไป 4-0 นะครับทางด้านของกายารี่ครับ6นัดหลังนะครับเพิ่งชนะเกมเยือนนัดแรกมานะครับ ชนะซามโดเรียไป2-1นะครับแพ้ยูเว่ 2-0 แพ้อินเตอร์ 4-0 นะครับเสมอฮาเลสเวโรนาไป 0-0 เสมอซัสซูโลไป 2-2 นะครับแล้วก็แพ้กับโบโลญญาไป2-0นะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโรม่าเจอกายารีวันนี้คะแนนความยากอยู่ที่1คะแนนครับนัดหน้าเปิดบ้านรับการเยือนของเลเช่นะครับในบอลถ้วยนะครับทางด้านของกายารีครับนัดนี้3คะแนนครับ เจอกับโรม่านัดหน้าก็เจอกับโซซูเรโลนะครับคะแนนความยากก็ยังอยู่ที่3คะแนนครับแล้วก็มีนัดยากเนี่ยติดกันถึง2นัดนะครับเปิดบ้านรับฟิออเรนติน่าแล้วก็ไปเยือนทางด้านของอัตตาลันตานะครับความยากถึง5คะแนนเลยนะครับ ผู้เล่นไม่ได้ลงสนามวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับขาดคริสเตนเต้นะครับ ที่ลงสนามไม่ได้นะครับสมอลลิงนะครับลงสนามไม่ได้นะครับกองหลังตัวหลักเลยนะครับ ซานิโอโลนะครับกองหน้าตัวหลักนะครับคลาสดรอปนะครับลงสนามไม่ได้โดนแบนอย่างไอบาเนสอีกนะครับรอเช็คความฟิตของเอลชาลาวีด้วยนะครับเรียกกันว่า ตัวสำคัญนะครับที่โดนพักไปในนัดนี้นะครับทางด้านของกายารี ก็ มีทางด้านของกองหน้าอย่างเกต้านะครับ กองหลังตัวหลักอย่างลูก้านะครับแล้วก็ทางด้านของ คาเซเลสด้วยนะครับกองกลางทำเกมสำคัญรวมไปถึงที่ลงไม่ได้นะครับอย่างนันเดสเนี่ย กำลังหลักเลยนะครับ เรียกกันได้ว่าวันนี้น่าจะใส่สำรองกันลงสนามกันทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับ อยู่ที่ว่าแผนใครจะมาก่อนกันนะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับทำ โรม่านะครับแล้วก็แพ้มา2นัดติดแล้วนะครับ กายารี่พลิกฟื้นขึ้นมาฟอร์มกลับมาชนะ2นัดติดนะครับแต่ราคาต่อมาที่โรม่าต่อไปลูกครึ่งเลยนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองไว้ว่านะครับกายารี่น่าจะมายันได้นะครับแล้วก็ดูจากฟอร์มที่ชนะมา2นัดติดเนี่ยค่อนข้างจะมีรูปทรงมากขึ้นนะครับแต่ตัวหลักกำลังหลักเนี่ยขาดไปเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังมองว่ากายารี่ครับน่าจะแพ้ไม่เกิน1เม็ดนะครับเหลาร้อยหลาให้รองที่กายารี่นะครับ ลูกครึ่งนะครับผมคู่นี้นะครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับอาตาลันตาครับเปิดบ้านรับการเยือนของอินเตอร์มิลานจ่าฝูงของกันโชเซียนะครับ คู่นี้เตะกันตี 2:45 นะครับที่กีวิสสเตเดียมนะครับอุณหภูมิ5องศานะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งเช่นกันนะครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันมา6นัดเนี่ยเป็นทางด้านของอินเตอร์นะครับชนะได้2นัดเสมอกัน4นัดอาตาลันตายังไม่เคยชนะ ทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับใน6นัดหลังที่ผ่านมาล่าสุดนี่ก็เสมอกันนะครับในบ้านของอินเตอร์ 2-2 ก่อนหน้านั้นอินเตอร์ชนะได้นะครับในบ้าน 1-0 นะครับเสมอกันในปี 2020 ครับ 1-1 อินเตอร์มิลานบุกไปเยือนอาตาลันตาแล้วก็ชนะมาได้ 2-0 นะครับเสมอกันในปี 2020 เดือนมกรานะครับ1-1 แล้วก็ย้อนไปปี 2019 ก็เสมอกันแบบไร้สกอร์นะครับ0-0 เรียกกันได้ว่าคู่นี้ครับเป็น บอลทันเกมกันนะครับ เฉือนกันนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับที่จะชนะกันได้นะครับ ตารางคะแนนครับ อินเตอร์มิลานครับอันดับ1จากฝูงของกันโชซีอาครับ20 นัด 49 คะแนนครับประตูได้เสียบวกอยู่ 35 ลูกทางด้านของอาตาลันตาอยู่อันดับ4นะครับ20 นัด 41 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 18 ลูกทางด้านของอินเตอร์มิลานก็ยังมีของเอซีมิลานที่อยู่อันดับ2แล้วก็นาโปลีที่อยู่อันดับ3ด้วยนะครับห่างกับเอซีมิลานแค่1แต้มเท่านั้นเองนะครับแต่แข่งน้อยกว่า1นัดนะครับผมทางด้านของอาตาลันตานะครับก็ยังมีลุ้นที่ไปยุโรปแล้วก็ยังมีลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำนะครับห่างจากอินเตอร์มิลาน7คะแนนถ้านัดนี้ชนะ ก็จะขยับเข้าไปใกล้อินเตอร์มิลานอีกทีหนึ่งนะครับ ผลงานของทั้งคู่นะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาก่อนนะครับเพิ่งชนะทางด้านของเวเนเซียมาในบอลถ้วยนะครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนอูดิเนเซ่ถล่มไปถึง 6-2 นะครับเสมอกับเจนัว 0-0 นะครับแพ้โรม่า 4-1 เยือนทางด้านของฮาเลสเวโรนาครับชนะได้ 2-1 แล้วก็เปิดบ้านรับบียาริลแพ้ไป 3-2 นะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับฟอร์มหรูมา 5 นัดติดนะครับเสมอยูเว่ 1-1 นะครับ ชนะทางด้านของลาซิโอ 2-1 นะครับชนะโตริโน่ 1-0 บุกไปเยือนซาแลนิทาน่าชนะได้ 5-0 นะครับชนะกายารีไป 4-0 ที่แพ้ก็แพ้ในบอลยุโรปนะครับแพ้กับเรอัลมาดริดนะครับ2-0 นะครับผม ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอาตาลันตาเพิ่งชนะทางด้านของเวเนเซียมาได้นะครับในบอลด้วย 2-0 แพ้โรม่า 4-0 นะครับแพ้โรม่านะครับขออนุญาตครับ4-1 นะครับแพ้ให้กับเบียริลนะครับในบอลยุโรปนะครับ3-2 ชนะเวเนเซีย 4-0 นะครับชนะสเปเซีย 5-2 เสมอกับแมนยูนะครับ2-2 ทางด้านของอินเตอร์มิลานนับเฉพาะเกมเยือนก็แพ้แค่นัดเดียวนะครับแพ้ในบอลยุโรปนะครับ2-0 ให้กับเรอัลมาดริดนะครับล่าสุดก็บุกไปถล่มซาแลนิทาน่ามาได้5-0 นะครับชนะโรม่า 3-0 ครับชนะเวเนเซีย 2-0 เสมอเอซีมิลานนะครับในดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับ1-1 ไปเยือน เชอริฟนะครับติรัสโปเนี่ยชนะ มาได้3-1 ในบอลยุโรปนะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของอาตาลันตาเจอจ่าฝูงแบบนี้ก็ 5 คะแนนนะครับอินเตอร์มิลานไปเยือนของแข็งอย่างอาตาลันตาเกมแข็งแกร่งมากนะครับในบ้านก็ 5 คะแนนเช่นกันนะครับคะแนนความยากทางด้านของอาตาลันตานัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของลาซิโอนะครับคะแนนความยากอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับอินเตอร์มิลานนัดหน้าเปิดบ้านรับการเยือนของเอมโปลีนะครับคะแนนความยากอยู่ที่ 1 คะแนนนะครับผม ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับขาดเพียบเลยนะครับทั้งรอเช็คความฟิตแล้วก็ทั้งลงไม่ได้นะครับลงไม่ได้อย่าง จิมซิตี้นะครับแล้วก็ทางด้านของโทลอยนะครับที่ลงสนามไม่ได้ที่เหลือรอเช็คความฟิตของสปาคอสตานะครับสปาต้านะครับ กองกลางตัวหลักแล้วก็กองหน้าตัวหลักเลยนะครับทางด้านของดูวันซาปาต้านะครับ อีกคนนึงนะครับก็ยังรอเช็คความฟิตของพิโคลี่อยู่นะครับ ที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับ ถ้าวันนี้นะครับซาปาต้าลงได้นี่ก็มีลุ้นนะครับเพราะว่านำเป็นดาวซันโวของทีมอยู่นะครับยิงไปถึง 9 ลูกนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับวันนี้มาเต็มทีมนะครับ full team มาเลยก็เลยมาต่อที่ราคาปอปอนะครับอาจจะไหลไปที่ครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับ แต่คู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาได้เปรียบเสียงเชียร์แล้วก็การเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเหล่าร้อยหลามองว่า ถ้ารองไปที่อาตาลันตานะครับมองในมุมเสมอมากกว่านะครับ น่าจะไม่มีทั้งการชนะอินเตอร์เนี่ยยากมากนะครับแต่อินเตอร์อาจจะเบียดชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องลุ้นเอานะครับรองที่อาตาลันตาดีกว่านะครับราคาปปนะครับผมหรือใครได้ราคาที่ครึ่งลูกก็รองได้นะครับผมครบจบทั้ง4คู่นะครับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์แบบนี้พรุ่งนี้เช้าตื่นไปทำงานพร้อมกับเงินในกระเป๋าเต็มกระเป๋าเลยนะครับ คู่นี้ครับ ทั้งหมด4คู่นะครับ ให้เต็มๆไปแล้วนะครับคู่แรกเป็นทางด้านของรองที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับรองลิเวอร์พูลที่ลูกครึ่งควบ2นะครับ คู่ที่2เป็นทางด้านต่อที่เวสต์แฮมนะครับครึ่งควบลูกคู่3รองกายาลี่ลูกครึ่งนะครับคู่สุดท้ายรองที่อาตาลันตานะครับปปหรือครึ่งลูกนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเพจของเราและก็ช่องทางเหลาร้อยหลาของเราใน YouTube นะครับ มีให้ท่านทุกวันแบบนี้นะครับกับบทวิเคราะห์ดีๆแล้วก็ผลงานดีๆแบบนี้นะครับให้ท่านได้ติดตามรับชมรับฟังทุกวันครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีในการเสี่ยงทายในครั้งนี้นะครับ เหลาร้อยหลาก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ